จัดเซตตีบอสปลายังไงดีให้ยืนตีกับบอสปลาได้นานๆยันลูกโตสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำเซตตีบอสปลาซึ่งหลายๆ คนจะติดปัญหาตรงที่ว่าตีบอสปลาได้ไม่นานนะครับ ลงไปเพื่อรับชมบอสปลา 20 วิก็ไปหวันกันหมดแล้ว ในวันนี้เราเลยจะมาแนะนำเซตตีบอสปลายังไงให้ได้ยืนนานๆเนาะผมจะพูดไปเลยนะครับว่าระดับความยากของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งระดับความยากที่มันจะเริ่มเห็นผลจะอยู่สักประมาณ 75-80 เนี่ยก็เริ่มแบบเถื่อนๆแล้วนะสำหรับเจ้าบอสปลาตัวนี้ต่อให้สุลต่านแค่ไหนนะครับมันก็ยืนยากมากๆอะในกิจกรรมนี้เนาะคือแบบว่าสุลต่านเลยเนี่ยก็ยากนะครับยากที่จะยืนให้ได้แบบจนจบอะซึ่งเราเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้ตลอดเนาะตอนนี้ระดับความยากของผมเนี่ยอยู่ที่ 79 นะครับมันก็ถามว่ายากไหมก็รับชมปลา 40 วิ 30 วิอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่เราจะมาแนะนำเซตที่ตีบอสปลาแล้วยืนได้นานๆเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะยังมาไม่ได้สูงมากหรือว่าอาจจะยังยื้อชีวิตได้สักหน่อยนึงเราก็เลยจะมาแนะนำว่าเราจะต้องใส่อะไรไปบ้างสำหรับการตีบอสปลาอันนี้ทุกๆสายเนี่ยควรจะทำให้เหมือนกันเลยนะครับในการตีบอสปลาของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าระดับ 79 กับ 80 ต่างกันมากไหมไม่ได้ต่างกันมากนะครับ 79 อีกขั้นหนึ่งไประดับความยาก 80 ไม่ได้ต่างกันมากเพราะว่าอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยระดับ 80 นะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากตายเหมือนกันนะครับ 79 ก็ตายเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะรอดจนอยู่แบบว่าครบเลยเนี่ยยากนะครับถ้าระดับต่ำๆอ่ะยังพอได้อยู่ ตอนนี้เราก็จะมาแนะนำเลยนะครับว่าเซตตีบอสปลาเนี่ยมันควรจะใช้แบบไหนให้ยืนได้นานๆ ซึ่งเราจัดไว้เลยนะครับแยกไว้เลย อันนี้จะเป็นเซตตีบอสปลาของผมนะฮะ skill ที่ใส่จะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันสักหน่อยนึงเลยละกันนะครับเราไปที่สิ่งตกทอดก่อนเลยนะคุณผู้ชมสำหรับสิ่งตกทอดเนี่ยมันก็อันที่1เนี่ยจะเป็นสายของเราใช่ไหมส่วนอันที่2นะครับคุณผู้ชมจะต้องเลือกให้ดีอย่างผมเนี่ยเลือกเป็นแหวนกระดูกลายมังกรนะครับเอามาเพื่อให้สหายเนี่ยประเภทมังกรเต่ากิ้งก่านะครับโจมตีทั่วไปของเขามีอัตรา 20% ที่จะสร้างค่าชีวิตจากค่าชีวิตสูงสุดเนี่ย 0.5% เลยนะครับแล้วก็สหายของเราเนี่ยมันไม่ได้ตีช้านะมันตีเร็วมากๆดังนั้นมันมีโอกาสที่จะได้ฮิวเลือดจากส่วนนี้แล้วจะยื้อชีวิตให้เรายืนได้นานๆนั่นเองซึ่งบอกเลยนะครับว่าอยากยืนได้นานๆต้องใส่ไปและอันที่2นะครับเราเนี่ยก็จะใส่ในพวกปลาหมึกหรือจิ้งจอกอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้มันตีเร็วขึ้นนะคุณผู้ชมเราก็จะใส่อะไรเป็นประมาณนี้ซึ่งถ้าไม่มีปลาหมึกไม่มีจิ้งจอกอะไรแบบนี้เนี่ยก็ไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับมันก็มีหลายประเภทมากๆคุณผู้ชมดังนั้นเลือกที่ตรงสายของเรานั่นเองส่วนอันต่อมานะครับถ้าอยากจะยืนได้นานๆแล้วก็ อย่าลืมนะครับที่จะมาใส่ในส่วนของตำรารักษานั่นเอง หลังจากเข้าสู่ด่านบอสนะครับทุก 5 วิจะฟื้นฟูค่าชีวิตที่สูญเสียไปเนี่ย 10% นะครับทุกๆ 5 วิเลยเนาะดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ถ้ามันแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องการฮิวเลือดในส่วนนี้นะครับก็ไปเอาเป็น damage บอสได้เลย ซึ่ง 2 อย่างนี้เท่านั้นที่ผมจะแนะนำเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใส่ได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะ แต่ว่าถ้าอยากยืนนานๆจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นเจ้าตัวนี้นี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับผมก็ใช้เป็นเจ้าตัวนี้เนาะแล้วอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทำให้เวลาต่อเนื่องของเอฟเฟกต์ร้อยสังหารพันจองจำตาข่ายใต้ฟ้าขบวนดาวทาโร่นานขึ้น 50% ซึ่งผมใช้เป็นอันนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตรงนี้นะครับจะได้เป็นในส่วนของสังหารพันจองจำเนี่ยที่นานขึ้นซึ่งเราต้องใส่ skill นี้ไปนะครับเพื่อที่จะได้ยื้อชีวิตให้เราหน่อยนึงเนาะดังนั้นก็จะใส่เป็นประมาณนี้ และอันสุดท้ายนี่ครับเราจะต้องใส่เป็นเมื่อปล่อยวายุข้างผ่านแดนและคมทะลวงฟื้นฟูค่าชีวิต 2.5 ของขีดจำกัดชีวิต ซึ่งเมื่อเราปล่อย skill วายุคลั่งเนี่ยหรือว่าคมดาบนะครับมันจะมีการฟื้นฟูค่าชีวิตของเราเลยเนี่ยทันทีนะครับ 2.5% นั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการช่วยชีวิตเราได้ดีมากๆ แล้วการตีบอสเนี่ยยังไงเราจะได้การฮิวเลือดจากส่วนนี้แน่นอน เราจะได้ยืนนานๆนั่นเอง ดังนั้นสิ่งตกทอดผมจะใส่เป็นประมาณนี้เลยนะครับที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชมเปลี่ยนแค่อันเดียวก็ได้นะฮะก็คืออันนี้ว่าอันไหนที่มันจะตรงสายนะครับส่วนที่เหลือใช้แบบนี้เลยถ้าอยากยืนนานๆเนาะแล้วก็ในส่วนของ skill นะครับมันจำเป็นที่จะต้องใส่ไปเนี่ยก็จะมีนะครับอยู่ไม่กี่อย่างเท่านั้น ซึ่งตีบอสปาเราต้องการยืนนานๆ เราก็จะใส่เป็นฮิวเลือดไปแล้วนะครับ1อัน ส่วนอันที่2นะครับก็จะใส่เป็นคมดาบไปเพื่อที่จะได้สร้าง damage จากบอสนะครับแบบเป็นเปอร์เซ็นต์หรือค่าชีวิตของบอสเลยเนี่ย 1.5% นะครับเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับทุกๆวิเนี่ยจะมีการติดเอฟเฟกต์นี้เนาะดังนั้นถือว่าจะสร้าง damage จากบอสได้สูงมากๆใน skill นี้ แล้วคมดาบทะลวงเนี่ยเวลาเราปล่อยไปแล้วมันจะมีการฮิวเลือดให้เราด้วย 2.5% จากสิ่งตกทอดที่เราใส่ไปนั่นเองเนาะดังนั้น skill นี้เราจะต้องใส่ไป และอันต่อมาเนี่ยครับก็จะเป็น barrier เฮดสามารถที่จะได้รับโล่จากค่าชีวิตสูงสุดเนี่ย 20% นะครับเป็นเวลา 10 วินาทีก็ช่วยยื้อชีวิตให้เราได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจะใส่เป็นโล่ barrier เฮดเข้าไปนั่นเอง ส่วนอันต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของร้อยพันสังหารพันจองจำซึ่ง skill นี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับ damage โจมตีทั่วไปนะครับลดลง 20% และโบนัสโจมตีเท่ากับค่าชีวิตปัจจุบัน 0.5% ต่อเนื่อง 5 วินาที ซึ่งจะมีในส่วนของการลด damage ซึ่งบอสลาวาจะตีเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะเป็น damage ที่รีดเร็วๆที่สุดเลยก็จะเป็นการโจมตีทั่วไปนี่แหละ ส่วน skill ก็จะมีการปล่อยน้ำอะไรมาก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ damage โจมตีทั่วไปก็เลยจะแนะนำให้ใช้ร้อยสังหารพันจองจำจะได้ยื้อชีวิตให้เราได้นานขึ้นนิดนึงนั่นเอง และเรายังได้โบนัสนะครับโจมตีเท่ากับค่าชีวิตด้วยอะไรประมาณนี้ ดังนั้นก็จะใช้เป็น skill นี้ไปเพื่อ combo ในส่วนของสิ่งตกทอดให้มันนานขึ้นอีกนะครับ 50% ก็จะเป็น 7.5 วินั่นเองเนาะแล้วอันต่อมาอันสุดท้ายนะครับ skill สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของลมข้างผลาญแดน skill นี้นะครับจะมีการเพิ่มโจมตี 15% ต่อเนื่อง 5 วิ cooldown ไม่ค่อยนานเท่าไหร่แล้วก็เมื่อเราปล่อย skill นี้จะมีการ heal เลือดให้เรานะครับ 2.5% ดังนั้นเนี่ยถือว่าทุกๆการปล่อย skill เราจะได้เลือดเนี่ยโคตรจะเยอะเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะตายง่ายๆเลย และในส่วนของสหายนะครับที่เราจะใส่ไปตีบอสปลาเนี่ยก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลยนะครับในตอนนั้นเนี่ยมันบอกเราว่าอะไรบ้างคุณผู้ชมว่าจะต้องมีประเภทเต่ามังกรแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งนี่แหละนะครับดังนั้นเราจะต้องใส่สหายที่เป็นประเภทนี้ไปอ่ะเพื่อที่จะได้ลุ้นนะครับในการตีบอสว่ามันจะมีการฮิวเลือดให้เรา 0.5 ไหมนะครับซึ่งสหายพวกนี้มันโจมตีเร็วอยู่แล้วนะฮะดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะได้ค่าชีวิตน้อยมันช่วยยื้อชีวิตให้เราได้เป็นอย่างดีเลยผมเนี่ยจะใส่เป็นเซตประมาณนี้นะครับซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวที่จะมีฮิวเลือดให้เราได้1เลยนะครับก็จะเป็นมังกรนิมิตมงคลเพราะว่าเป็นประเภทมังกรนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีการเพิ่มนะครับ damage ขึ้นเนี่ย 6% ด้วยเป็นของแถมและอันต่อมาเนี่ยครับก็จะเป็นมังกรเช่นเดียวกันนะครับมันจะมีการเพิ่มโจมตี Critical นะครับ skill ด้วยนะแล้วก็จะมีในส่วนของ Critical Damage พื้นฐานด้วย 50% นั่นเองส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นประเภทเต่านะครับประเภทเต่าก็มีในส่วนของการฮิวเลือดด้วยเช่นเดียวกันเมื่อชีวิตต่ำกว่า 50% นะครับจะได้รับโล่จากค่าชีวิตสูงสุด 30% มีระยะเวลา cooldown skill นี้คือ 60 วินาทีนั่นเองนะครับก็ถือว่าถ้าเรายื้อตอนที่เรามีโล่ 30% ไปแล้วรอบแรกเนี่ยยื้อไปได้ 60 วิมันก็จะมีโล่เจ้าตัวนี้ปรากฏได้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยแล้วก็สามารถที่จะตีไปปกติแล้วมีการฮิวเลือดให้เราได้ด้วยนะครับดังนั้นเราก็จะใส่เป็นประมาณนี้ส่วนที่เหลือนะครับเราจะใส่เป็นของพวก boost damage ให้เรานั่นเองอย่างเช่นพวกปลาหมึกอะไรแบบนี้หรือจะเป็นกล้วยคือเราจะใส่เน้นๆอยู่แค่3ตัวที่มันจะมีการฮิวเลือดให้เรานั่นเองเนาะดังนั้นเราก็จะใช้เป็นประมาณนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเราเข้าไปตีบอสนะครับก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากแล้วว่าเราจะยื้อชีวิตไม่ได้นาน skill ก็มียื้อสหายก็มียื้อนะครับและก็ในส่วนของสิ่งตกทอดก็ยื้อแบบเต็มรูปแบบดังนั้นการตีบอสปลาเนี่ยครับจะได้ระยะเวลาที่มันสูงขึ้นนะครับแล้วก็ระยะเวลานานขึ้นนั่นเองเราจะได้ยื้อชีวิตจากส่วนนี้ได้เยอะมากๆเนาะดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับนี่นะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมทำแยกเซตไว้เลยนะครับการตีบอสปลาของผมเนี่ยใช้แบบนี้จริงๆคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับแล้วมันก็ยืนได้นานด้วยนะครับเห็นไหม นี่นะครับนี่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 ผมใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไอ้พวกสัตว์เนี่ยจะใช้เป็นแบบนี้นะครับหรือสัตว์ขี่อะไรแบบนี้เนี่ยจะใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้เน้นยืนแบบว่า3วิแต่ว่าอันเนี้ยมันยืนได้นานอยู่แล้วดังนั้นผมเอาคลิปไปรีด damage ดีกว่าเนาะแล้วก็จะทำการตั้งไปเลยนะครับว่าบอสปลาถ้าเราไม่ได้เข้ามา on เนี่ยมันจะต้องตีเองอะไรประมาณนี้เนาะไอเซตนี้ตีผิดผมว่าละทำไมผมดูอ่อนแอจังปรับใช้ไปเลย ยืนยันแก้ไขนะครับเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ก็นี่นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังตามหาหรือว่าคุณผู้ชมที่ขอแนวทางว่าพี่บอสปลามันตียากมากเลยอะคือทุกวันนี้สมัครลงไปเพื่อรับชมบอสปลา20วิ30วิอะไรกันแบบนี้นะฮะซึ่งเซตนี้ผมหวังว่าคุณผู้ชมจะยืนขึ้นมาได้นานกันนิดนึงซึ่งแรกๆเนี่ยผมก็จะเน้นตี damage ไปเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันยืนในบอสปลาได้ไม่นานผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเซต skill ประมาณนี้นะครับซึ่งใช้มาได้นานพอสมควรแล้วแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย damage บอสปลาผมจะลดลงแบบเร็วๆเลยแล้วก็จะตายก่อนใครชาวบ้านเขาทันทีนะครับดังนั้นเราก็จะใช้เป็นเซตประมาณนี้เนาะก็สำหรับวันนี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วคุณผู้ชมจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วแหละเนาะสวัสดีครับ